ใช่
สวัสดีครับ
บัลลังก์เพชร
ครับ
เจอกับศรีมาลัยวันนี้ เคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบห้าเกินไหนเมื่อเช้า
ปอนจุดสี่
ตอนนี้เรียบร้อยมาแล้ว
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่
บางเสนไปครับ
กี่วันนะรอบนี้
เดือนเต็มๆครับ
เราชกมวยมาสักถึงเกินร้อยไหม
เกือบเกือบ
เกือบเกือบนะสามไฟหลังผลงานเป็นไง
แค่หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งนะล่าสุดชกไว้ร้อย
สิบ สี่สิบห้าเนี่ยสิบสามเนี่ย
คุมกิโลวันนี้
หกโลแล้ว
ของเราประเภท
เรื่อยๆ
ของเขาเห็นไหมเพชรศรีมาลัยในประเภทยังไง
ก็หนักเร็ว
หนักลูกเตะขานะเอาคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเพจครับเชียร์หน่อย
ครับแฟนคลับ เอฟ ซี บัลลังก์เพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วยเต็มที่
ขอโชคดีครับโอเค
สวัสดีครับผมซีมาลัยพิจารณครับ
วันนี้เจอกับบัลลังก์เพชร
ครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่สิบห้าเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยสิบห้า หนึ่งปอนด์ครับ
ตรงนี้เป็นไงผ่านเรียบร้อย
ผ่านแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่
มาสารคามครับ
ที่เจริญวิทย์นะกี่วันนะเบ็ดเสร็จ
เปิดเป็นเดือนเหมือนกัน
ตอนนี้เราชกมวยสักสองร้อยได้ไหม น่าจะได้นะสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
มีเสมอฤทธิพันธ์ครับแล้วก็มาแพ้ฤทธิพันธ์
ล่าสุดชกร้อยสิบห้าไหม
ปล่อยปล่อยมา
ปล่อยๆนะรอบนี้รอบนี้เราคุมกี่โลได้
ราคานั้น สามสี่โล
เราก็เพศเปิดเกมมานะเห็นไหมบัลลังก์เพชรมีลูกไหนบ้างที่กิโลนี้
ก็มีศอกมีแข้ง
แต่ว่าความสูงความยาวไล่เรียกนะเราคนจากจังหวัด
มหาสารคาม
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์ในวันนี้ครับผม
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับความเชื่อใจครับ
ขอชุดขอชุดดีน้องชายครับผมโอเค